สิบหก มิถุนายนนี้นะครับ โชคลาภจะมาจากทิศทางไหนบ้าง ในแต่ละราศีทั้ง สิบสอง ราศี พี่หมอจะเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มกันที่ราศีเมษ กรกฎ ตุล พิจิก มีน ห้าราศีนี้ครับ คุณจะได้โชคลาภจากแดนไกล จะมีโชคลาภจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือผู้ที่ล่วงลับไปแล้วมาเข้าฝันคุณนะครับ หรือถ้าใครมีผัวมีกิ๊กอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ พวกเขาเหล่านั้นแหละครับ จะเป็นคนนำโชคลาภมาให้คุณ ไปขอเขาซะ แต่เด็กปั๊มปตท.ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่นับ ต่อไปนะครับ เมษธนูกุมมีนนะครับ สี่ราศีนี้ จะมีโชคลาภจากคนรักคู่ครอง หุ้นส่วน ผัวนะครับ สามีนะครับ แต่ทั้งสี่ราศีนี้นะครับ คุณต้องแก้สมการ ในการมีผัวให้ได้ก่อน ถึงจะมีโชคลาภนะครับ อันนี้เป็นสมการข้อใหญ่ สุดท้ายนะครับ ราศีพฤษภ มิถุน สิงห์ กันย์ มังกรนะครับ ตนนี่แหละเป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภ คุณจะได้โชคลาภจากตัวคุณเอง โชคลาภจากพ่อแม่พี่น้อง มรดก ที่ดิน บ้าน รถยนต์ เลขที่เกี่ยวข้องกับบ้าน รถยนต์ ที่ดิน ก็มีโอกาสจะทำให้คุณมีโชคลาภในวันนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสมหวังกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ